สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐีนี่เลยทุกคนผมได้จัดไปแล้วนะสำหรับอ่าจะเรียกว่าอะไรสำหรับ หกสิบเก้า บาทมือจะได้ หนึ่งพัน เพชรแล้วก็ มันบอกว่าเมกาแสงแห่งเกียรติยศ S คูณสิบนะทุกคนมาดูกันว่าแสงแห่งเกียรติยศคูณสิบมันจะมีอะไรบ้างนะ นี่ทุกคนมันบอกว่าเห็นมันคือตัวนี้แหละยี่สิบหกประเภทมันมีอะไรบ้าง มีขังคุกนะทุกคน ก็คือ เมื่อฝ่ายตรงข้าม เอ่อเมื่อฝ่ายตรงข้ามขึ้นเตือน victory มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขังคุกก็คือ การวิกทั่วไปเลยนะทุกคนหนึ่งครั้งนะ แล้วก็อันนี้ก็คือ อ่าเมื่อฝ่ายตรงข้าม เตือน victory มีโอกาส เจ็ดสิบ ที่จะบังคับไปยังเกาะร้างอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่า ฝ่ายตรงข้ามแบบว่ากันวิกปุ๊บสมมติการวิกของฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมมันก็จะไปยังเกาะอะไรประมาณนี้ทุกคนแล้วก็อันนี้มีบังคับย้ายนะ มีบังคับย้ายแล้วก็มีอะไรอีกนี่ อ่าก็บังคับย้ายเหมือนกันนะเพียงแต่เปอร์เซ็นต์ลดลงก็คือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อทอยเต่าผ่านฝ่ายตรงข้ามกับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำลายค่ะอันนี้คือผมไม่อยากได้เท่าไหร่ถามว่าดีไหมมันก็ดีอยู่นะ ส่วนเมื่อฝ่ายตรงข้ามติดตั้งหลุมดำนี่คือสลับหลุมนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ การนางฟ้าก็ไม่ได้อยากได้นะ หลบหนีเกาะก็ถือว่าพอได้อยู่ ล็อกเมืองคูณนี่คือน่าจะใช้ได้แค่กับครูนะเออไม่ใช่ใช้ได้แค่กับครูใช้ได้กับตัวที่แบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไร อิกนอมันเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเพิกเฉยเออมันเรียกว่าการเพิกเฉยเอออันนั้นแหละทุกคน แล้วก็นี่อะไรอ่ะเมื่อถึงหลุมดำมีโอกาสสี่สิบจะย้ายอ๋อนี่คือแบบมุดหลุมนะ แล้วก็เบิร์ดสามสิบสาม อันนี้ดึงหน้าหลังนะแล้วก็อันนี้ ป้องกันทาสี เมื่อฝ่ายตรงข้ามถึงรู้สึกที่ว่าสี่สิบห้าครั้งของฝ่ายตรงข้ามอืม อ๋ออันนี้ก็คือเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ มันเหมือนกับข้างบนเลยแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันลดลงเฉยๆนะ อ่าเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ ลดลงคือผมอยาก อ่าผมอยากให้มีอีกชิ้นหนึ่งก็คืออะไรอ่ะเมื่อตกยังเมืองตัวเองแล้วก็มันจะเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กาทุกคนแต่มันไม่ได้อะเสียดายมันไม่มี นี่คืออะไรอ่ะอีเวนต์ อ๋อ อีเวนต์กระโปรงทุกคน อืม เดี๋ยวก่อนนะ มาดูว่าได้อะไร ของกาก เมื่อกี้มันได้หรือยังเอ่ย เออ มันน่าจะอยู่ตรงนี้นะ เออ ตรงนี้แหละทุกคน รับให้หมดเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง หลังจากที่เราไม่ได้คันไม้คันมือมานานแล้ว ไม่ได้นานหรอกแป๊บเดียวเอง อืม โอเค ถามว่าผมอยากใส่กับจี้อะไรนะ อืม ความสามารถเสริม ใส่กับ อันนี้มันก็ดีแล้วทุกคน มันเจาะฟองอ่ะ ทุกคน อันนี้ก็ดีอ่ะ การขังคุก นี่ก็ดีอ่ะ โอเค ลองชิ้นนี้ดู ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ อันนี้ก็ดีอ่ะ มันดีทั้งหมดเลยทุกคน Google เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ก็ดีอ่ะ เออ ซื้อมาทั้งทีไม่รู้จะใช้กับอะไร อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี เดี๋ยวก่อนนะ อืม มันก็ดีอ่ะทุกคน เดี๋ยวแบบรวมแล้วได้ของกากอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็ดี แต่คืออยากทำให้มันเป็น อีโวเหมือนกันนะ ลองชิ้นนี้สิ อันนี้ก็ดี เอ๊ะ เราจะทำยังไงดีเนี่ย Don't wanna leave you anymore. Ooh, ah. มันดีหมดเลยทุกคน ไม่รู้จะรวมกับชิ้นไหนจริงๆเลยนะ ฉันจะรวมกับอะไรดีล่ะจ๊ะ อันนี้คืออะไร ตัดนางฟ้า ที่ก็เยอะอยู่นะ แต่ไม่รู้จะมันถึงได้ โอเค ลองรวมกับชิ้นนี้ดูสิ มันคงไม่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กัน กันวิกหรอกมั้ง โอ้โห อย่าไปหาทำทุกคน ออกเกาะยังดีวะ ชิ้นนี้สิ เอ๊ะเราจะรวมกับอะไรดีล่ะเนี่ย คือถ้าเกิดว่ามันเป็นอันนี้ มันดีทุกชิ้นเลยอะเธอ อันนี้ก็ดีอะฉันจะทำยังไงดีเนี่ย อันนี้ก็ยิ่งดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ดีหลุมขาว แล้วฉันจะทำยังไงล่ะเนี่ย หนีออกเกาะ เดี๋ยวก่อนนะ มาทุกคน ตอนนี้ผมคิด คิดได้แล้วว่าจะรวมกับชิ้นนี้นะ มุดหลุมไม่เอา จะเอากันวิกอย่างเดียว เบิ้ลไม่เอา โอ้โห ดีมากทุกคน เห็นไหม โอ้ไม่คิดว่าจะได้ทุกคน จากนี้ไปเราก็มีหมวก ไอ้มีกันวิกในหมวกเพิ่มขึ้นแล้วนะ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้แย่งชิง อันนี้คือเดี๋ยวนะ ผมอยากจะใส่ ผมอยากจะลองกันวิกอีกสักทีเผื่อจะได้ ขอกันวิกนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ โอเค สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังได้ทุกคน ตอนนี้ผม เดี๋ยวนะ อืม การคำนวณมาเบื้องลงก็ดีอ่ะทุกคน ไอ้นี่ เออ ยังดีกว่านะ เดี๋ยวเราลองกับเจาะฟองเหรอ มันจะได้ไหม เสี่ยงนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเจาะฟอง เออ ลองดูได้ การวิก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การวิก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันติดกับหมวก มันซ้ำกันหรือเปล่าทุกคน ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะ ผมไม่รู้ว่ามันซ้ำกันหรือเปล่านะ เอ้ย เราลืมไอ้ตัวนี้ โอ้เสียดายมาก เจ็ดสิบป้องกันบังคับย้าย มันทับกันใช่ไหม ไม่แน่ใจ เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยป้องกันสกิลบังคับย้ายสองครั้งอะ ถ้ารวมกันนี้ก็จะเป็นสามครั้งไปเลย โคตรเสียดายมาก มันเป็นแบบนี้กับหมวกอันนี้รอบหนึ่งแล้วนะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม โคตรรำคาญ แต่ก็ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยก็โคตรเสียดาย แต่เปอร์เซ็นต์มันน้อยอ่ะทุกคน เปอร์เซ็นต์มันน้อยนะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ ก็ถึงแม้เปอร์เซ็นต์น้อยก็เถอะ แต่ว่ามันก็ไม่ ไม่ค่อยแบบ อืม เป็นเราเราก็ไม่กล้าเสี่ยงอะใช่ไหม เออ เอ๊ะอันนี้มันก็ทับกันนี่ หลังจากนี้คือ อ่า เดี๋ยวนะ เราจะเอาอะไรใส่แทนดี นี่เราใส่นี่ได้แล้ว แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนี้ขอเป็น มีหมัดสาบ หมัดสาบเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ มาทุกคน วันนี้เราจะมาลุยลีกกับเดทนะ คืออันนี้คือที่แพ้สองตานี่คือน่าจะเมื่อวานนะทุกคน ไม่รู้ว่าแพ้ตัวไหนจำไม่ได้แรก แต่แรกก็เจอสุสาครเลยนะ ได้เล่นเป็นคนแรก โอ้จะบ้าตาย โอ้โห ดูมันอันนี้ด้วยนะ ถ้าเจอแบบนี้คือ เราอย่าสร้างเมืองเลยทุกคน อืม คืออีกอย่างหนึ่งนะ มันทับกันด้วยใช่ไหม เพราะว่าเกาะลอยฟ้ากับเดทอะ มันทับกันไง ช่างแม่งมันเถอะ ตอนนี้ทำยังไงก็ได้ อยู่ไกลๆแบบสุดสาครไว้ก่อน ไม่อยากสร้าง ถ้าสร้างปุ๊บเดี๋ยวโดนผุด อันนี้เป็นเกาะลอยฟ้าใช่ไหม อืม ใช่จริงด้วย มันมีเนรเทศอยู่นะ มันไม่มีขัง เออ มีขังคุกอยู่นี่ เราเนี่ยแหละไม่มีขังคุก อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีนี้ แล้วไอ้ มันเป็นอะไรไม่รู้ การขโมยมาเบิลมันมีเยอะมากเลยนะในเดทอะ แต่มันไม่ออก เนี่ย ไม่ใช่สิ อืม เดี๋ยวช่างมันเถอะ เดี๋ยวก่อน ขอเล่นก่อน โอ้โห ไม่เบิ้ล มันหลบหนี อย่าเบิ้ลนะ เออ เบิ้ลได้ ถ้าลงตรงนั้น โอ้โห โคตรเจ็บใจ เออ มันทำ เอ้ย ขอให้มังกรอย่าออก แบบนี้ก็ตายหาไปเลย ลงไปเลยไม่ต้องทำหาอะไรแล้วทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะเพื่อนๆ คือตาเดียวจริงๆนะ คือเออเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกสักตาก็ได้ เพราะอันนี้มันแพ้จากเมื่อวานนะ คือมันไม่ใช่เพราะว่าแบบมันกากหรือว่าอะไรนะ คือมันไม่ออก คือการขโมยมาเบิ้ลมันไม่ออกอะทุกคนเราจะทำยังไงล่ะ มาแต่นี้ลองเริ่มใหม่ดูซิ แล้วก็เสือกดวงซวยคือได้เล่นก่อนไง เออ ประเด็นอะ มันดวงซวยด้วยแหละ ถ้าเกิดได้เล่นเป็นคนที่สอง เออ ชนะแล้ว เอาแต่อันนี้เจอมันวอน ไม่รู้จะซวยหมาอยู่ไหม เออ คือเราวาร์ปไม่ได้นะ ด่านเนี่ยถ้าจะให้ดีคนจะวาร์ปทุกคน แต่ว่าในตัวเดทอะมันเป็นอันนี้ไง อันนี้คืออะไร เออ หลาย หลาย หลายคนก็คงจะงง ก็คือมันสามารถทอยหน้าหลังได้ เพียงแต่ข้อเสียของมันคือเราไม่สามารถเลือกได้ว่าจะลงหน้าหรือแบบจะลงช่องไหนว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ว่ามันสามารถเลือกได้ว่าจะไปข้างหน้าหรือข้างหลัง อืม แต่ก็ข้อดีอีกอย่างของเดทที่ผมชอบก็คือมันจะทะลุไอ้พวกอันนี้ได้นะ มันจะทะลุพวก เรียกว่าอะไรอะ เงา ผีเสื้ออะไรพวกเนี้ย เงาพระอภัยมณีอะไรพวกเนี้ย มัน มันทะลุได้ ผมก็เลยชอบตรงนี้ด้วย วาร์ปหน่อยสิ ขอวาร์ป ไม่ขออะไรมาก ขอวาร์ป กูว่าแล้ว งั้นก็ขอขังคุกซะหน่อย ไอ้ตัวเนี้ยทอยผ่านคนอื่น คือคนอื่นทอยผ่านไม่ได้ตัวเนี้ย เดี๋ยวเราทำตรงนี้ก่อนนะ เพื่อแบบแลนยาน เอาขังคุกมันก่อนตอนนี้ ขึ้นสองทีสิ มันดักมันตรงนี้สิ อืม ต่างคนต่างโดน จัดโอลิมปิกใช่ไหม นั่น กูว่าแล้ว ซวยแล้ว โดนเรียกเลยทีนี้ ถ้าแลกเปลี่ยนการ์ดกูว่าแล้ว มันเป็นของคู่กันทุกคน มันยังได้ทอยอีกใช่ไหม ไปสิ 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 ทีนี้แหละเธอเอ๋ย คือไม่ว่าจะยังไงเราก็ต้องเสี่ยงอะ ไม่ใช่อะไรหรอก รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอหรอก เสี่ยงแม่งเลย เหวี่ยงก็เหวี่ยงเถอะ เออ ไม่เหวี่ยงเลยทีนี้ คือเราต้องขังคุกให้ได้ อุ๊ย เราน่าจะสร้างตรงนี้ ต้องขังคุกให้ได้เท่านั้นนะ เออ ทำไมไม่ขังคุกวะ ทีนี้เราต้องเสี่ยงเหมือนกัน สาบซาบ ไม่สาบ แต่ก็ดีอยู่ ขังคุกซื้อลูก มีขังคุกอยู่ไม่ใช่เหรอ คือผมงงอะ ไอ้ตัวนี้มันมาทำไมวะ มันมีขังคุกไม่ใช่เหรอ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะ โดน โดนตรงนั้นไหม เออ เอาแล้วยังไม่ตุย แล้วก็มันไม่กลับเมืองด้วย นูนไปเอาการ์ดก่อนนะ คือผมยอมมันตรงที่มันไม่ได้ไอ้นี่เลยนะ ไม่ว่าจะสาบ ไม่ว่าจะโดนสาบ ไม่ว่าจะโดนโซ่ตรวน ไม่ว่าจะเป็นตีนหมา คือมันไม่โดนอะไรสักอย่างอะ มันจะดวงดีเกินไปแล้ว หรือว่าเกมอวยมันเกิน มาเลย อัญเชิญจะมาเลย ดูด ฉันอยากให้ดูดฉันอยู่แล้ว โอเค กี่เอ็มวะ เออ ที่ดูดอะดีนะทุกคน ผมจะบอกว่าถ้าดูดอะดี มันดียังไงเหรอ คือถ้าเกิดว่าเราอยู่ในนั้นอะ เรา เราก็จะโดนไง โอ้โห ตายห่า พอ